สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft Hardcore ใน part ที่ เก้านั่นแหละใช่นะครับ part ที่แล้วเราได้ทำการอ่าพา ไม่ใช่พาสิ part ที่แล้วเราได้ไปจับน้องปลากระโฮมา สองตัวนี่ก็โตเต็มที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะจะไปลงปราสาทใต้น้ำเนาะ อี พี ที่แล้วที่บอกไปเนาะที่จริงผมเคยลงไปรอบหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าผมต้องทำการลงใหม่เพราะเนื่องจากว่าตอนนั้นผมลงไปเนี่ยไม่ได้เตรียมความพร้อมเลย ผมอัดคลิปไว้แล้วก็คลิปนั้นก็ยกเลิกไปก็อ่ะเดี๋ยวมา ลงใหม่แล้วกันนะครับ ก็เอ้ยน้องแมววันนี้แผนที่คือแลกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราจะไปสำรวจกันข้างนอกกันเนาะเดี๋ยวเรานอนก่อน คือตอนนี้น้องปลากระโฮโตหมดแล้วนะครับ คือ part นี้เราจะไม่เอาน้องปลากระโฮ ไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายแล้วก็ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยน shader กันนะเป็นอ่าเนื่องจากว่า shader BSL มันผมใส่แล้วมันมันหน่วงครับก็เลยเปลี่ยนเป็น shader นี้ครับที่ชื่อว่าอ่า MakeUp Ultra Fast นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะ นี่แล้วกัน คือถ้าเจอปราสาทใต้น้ำที่ไม่ตรงกับแผนที่ก็แวะเลยไม่ต้องไป ตามเป้าหมายแหละเพราะว่าเราจะ แวะไปปราสาทใต้น้ำเนาะ ทีนี้ก็ต้องระวังด้วยว่าการแวะปราสาทใต้น้ำเนี่ยมีมอนอะไรดักหรือเปล่าแต่น่าจะมีเยอะอยู่พวก guardian มันเยอะมากคุณผู้ชม นะ ทีนี้ผมขออนุญาตเตรียมอาหารไว้เยอะแล้วก็ ผมจะเอาแอปเปิลทองไปด้วยนะครับคือถึงแม้ damage มันจะไม่ค่อยแรงมากแต่ก็อย่าฝืนครับเผื่ออาจจะซวย นะครับ ซวยเพราะอะไรฮะเพราะว่าเผื่อคุณ คิดว่าคุณได้ใจกับมันครับเผื่อๆก็ตุย แล้วก็ที่ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่าเราเพิ่งจบไอเกม อ่าพีคไปใช่ไหมเกมพีคปีนเขาใช่ไหมตอนนี้กำลังอัดในเรื่องเกมในเรื่องแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันนะเร็วๆนี้นะเกมในเรื่องนะแต่ ส่วน Minecraft ก็นั่นแหละที่ลงช้าเพราะ delay นิดนึงนะครับ แอปเปิลทองมีหก หกอันน่าจะโอเคนะ ไม่แย่นะแอปเปิลทองมีหกอันก็เอาไปก่อนนะครับ แต่ไปมามึงเริ่มบินเกะกะกูแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำยาหายใจใต้น้ำแล้วก็อ่ะอ่ะอ่ะแถม strength ให้หน่อยนะครับเผื่อ แถม strength ไปแล้วกันนะเผื่อได้ใช้ มา แล้วก็ ยัดไปเลยโอเค let's go let's go ปึ้ง เรียบร้อยฮะยา strength เราไปสี่ขวดพอแต่ผมจะเน้นยาแต่หายใจใต้น้ำก่อนรู้สึกว่าบอสในปราสาทใต้น้ำจะมีอ่าสามจุด หลักๆนะสามจุด ไม่รวมลูกน้องนะลูกน้องมันน่ารำคาญตรงนี้แหละ นะครับผม ผมขออนุญาตทำยาก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกที เช้าอีกวันก็ เสร็จแล้วล่ะมา โอเคผมเอา ยา night vision ไปด้วยแล้วกันเผื่อได้ใช้นะน่าจะพร้อมแล้ว คือผมเก็บอ่า ขวานกับที่ขุดไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับอาหารพร้อมแอปเปิลทองแล้วก็ยาหายใจใต้น้ำโอเคตามนี้โกเลมฉันฝากนายเฝ้าบ้านเลยนะ ฉันจะไปล่าปราสาทใต้น้ำนะครับ อาจจะแสบตานะปกติเราใช้ บี เอส แอล ใช่ไหม บี เอส แอล ผมมันบั๊กไง ก็เลยใช้ตื่นก่อนแล้วกัน ขอล่องเรือไปก่อน ผมก็ลืมเอาเตียงมาด้วยแหละเผื่อมันต้องใช้นอนไง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ เพราะว่าจะผมจะไปเอาเตียง ทำไมต้องถึงต้องเอาเตียงไป เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนอนข้ามคืนใช่ไหม ถ้าเกิดไม่นอนเดี๋ยวเราเจอ phantom มา โอเค เนี่ย เนี่ย อันนี้บ้านที่ปรุงยาวเนี่ย ไม่เหลือซากแล้วนะครับ โอเค ผมขออนุญาตขโมยเตียงนะ ปึ๊บไป โอเค ถ้าถ้าอยู่โกเลมปรับใหม่ ถ้าถ้าเห็น อ่า player ขโมยของเมื่อไหร่เนี่ย กูว่าอยู่ไม่ได้นะ เออ โอเค เดี๋ยว อาจจะมอง อาจจะมองยากหน่อยนะ เพราะว่าในเมื่อเราลง shader มาก็อาจจะมองดูยากๆหน่อยก็ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตพายเรือก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะตัดไปทีกันเนาะ โอเคไปโอเค ตอนนี้ก็ก้มต่ำนะ แต่ก่อนหน้านี้ผมไปปิด shader มา มันคือมันจะไม่เห็นนะว่าปราสาทใต้น้ำอยู่แถวนี้ ซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ แต่ความชิบหายคือไม่ไม่มี คือไม่อยู่กลางทะเลจริงอ่ะ เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอละ แล้วไม่ไม่มีบล็อกอะไรเลย เดี๋ยวเล่นแบบมี shader นี่แหละมา สวยๆดิโอเคเดี๋ยวผมจะวางบล็อกไว้เพื่ออุ้ยตกใจ อยู่ก็โดนคำสาปเฉยเลยนะ อืม เอาแอปเปิลทองไว้ใกล้ๆไว้ อ่า อันนี้ผมเก็บมาขับมาเจอ โอเค ครั้งนี้แล้วผมก็ไม่ตุยนะ แต่ครั้งนี้ก็อย่าฝืนแล้วกัน มากิน night vision ผมไม่ไม่ฟิลมันฟิโอเค กินให้หมด ลุยครับ โอเค มาแล้วพี่พี่มาแล้วจ้าน้อง โอ้แต่ประตูอยู่ทางนี้ครับ ระวังสายพานมันนะ เพราะว่ามันจะยากตรง เนี่ย มันจะยากตรงนี้แหละ คือแล้วกว่ากูจะเข้าไปหามึงได้เนี่ย โอเคผมขอยาจูกันนะ โอเคจูจูโอเค ต้องระวังสายพานนะ เพราะว่าสายพานมันมันฉี่แรงตรงนี้ โอเคจังหวะนี้แหละ พุ่งเข้าไป มีกี่ตัวก็ช่างมัน จุดอ่อนของพวกนี้ก็คือเฮ้ยกูตายเนี่ย โอเคปึ๊บปึ๊บโอเค จะบอกว่าจุดอ่อนของไอ้พวกนี้คือ อ่า เวลามันยิงสายพานใช่ไหมให้หลบให้หลบเสาไหนก็ได้นะครับ แต่เมื่อกี้มันมันช่องเยอะเกินนะครับเกือบตุยเลยเมื่อกี้ โอเค นี่ครับอย่าประมาทนะครับผู้ชม ถ้าเราเคลียร์บอสได้อะเราขุดขึ้นอย่างสบายใจเลยเพราะว่าที่ขุดผมมันขุดเร็วแล้วไง แต่คำถามคือเนี่ย ไม่มีแล้วมึงไม่มีรูไปต่อเหรอ เนี่ยทางมันตันนะฮะ มันไม่มีทางไปต่อไปอ้าวมีนี่หว่าไม่มีสแลกโอเค นี่โอเค ต้องเติร์วิวนะ ถ้าถ้าเจอตัวไหนไม่ไหวต้องเติร์วิว ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้พวกนี้มันสะท้อนได้เหรอเนี่ย โอเค ไอ้เรื่องสะท้อนไม่สำคัญนะ กลัวอย่างเดียวคือจะมีทางออกหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง มา เขาเพิ่มเสียงมาด้วยเหรอเนี่ยไอ้พวกนี้ ตอนนี้พยายาม มองอยู่นะว่าไม่น่าเจอ จุดแรกนะผู้ชม ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีรูแต่ไม่มีนี่หว่า เกือบ เอ๊ะเดี๋ยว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  อันนี้ตัน พยายามรีบไปนะครับ เนี่ยครับจุดอ่อนง่ายๆครับก็พยายามอย่าให้มันฉีดโดนเราแล้วกันนะครับอันนี้บล็อกหน่อยแล้วกัน เอ ถามว่าตีแรงไหม ก็ดูเลยครับหนึ่ง ลดไปหนึ่งหัวใจนะครับก็นี่แหละเหตุผลที่ผมต้องเตรียมแอปเปิลมาเฮ้ยมายังไงนี่ แต่เอาจริงเราตีขาดมันก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย เห็นปะ โว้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 ลบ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 โอเค โอเค ไปก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวหัวหน้ามาละ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวกูจะหาเรื่องไงวะ แอปเปิลทองยัดเลย มา หลบ หลบโอเค ปึ้ง หลบ ปึ้งโอเคหลบ หลบ ปึ้งโอเคหลบ พยายามสังเกตลูกน้องด้วยนะไม่ใช่จะซัดบอสอย่างเดียวนะเพราะว่าลูกน้องมันมาเรื่อยๆครับโอเค สังหารไปหนึ่งครับเรียบร้อย ตรงนี้หมดก็ไปเลยไม่ต้องไปสนใจมันก็หลบ สายพานมาให้ได้ก็พอแล้วเนี่ยผม เฮ้ยนี่ไม่เอาเลยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ผมผมทางตันนะเนี่ย คือพวกนี้มันถ้าอยู่ใกล้มันมันก็จะไม่ฉีดเนาะ เอ๊ะทำไมผมไม่ว่ายน้ำโอเคว่ายน้ำแล้ว คือถ้าเป็นพวกทางใกล้ๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไม่ฉีดแบบมันต้องอยู่ห่างๆไอ้พวกเนี้ย ทีนี้เราต้องฟังเสียงคุณผู้ชม มันจะยากตรงนี้แหละเราหาเสียงมันไม่เจอ เนี่ยครับ เสียงมันอยู่แถวนี้ปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันก็แอบตามเราได้นะเห็นไหมจุดอ่อนมันมีอยู่สองอย่างคือ สายพานฉีดเห็นปะแค่อยู่ใกล้มันกับอ่า นี่เห็นปะ มันจะค่อยๆเล็งเห็นไหมมันจะ พยายามเล็งถ้าเราอยู่ใกล้มันปุ๊บมันก็หยุดทำงานเห็นไหม เนี่ยจุดอ่อนมันก็มีแค่นี้แหละ คือมันมันง่ายครับแต่ ก็อย่าประมาท เช่นเคยครับ อืม อย่างที่คุณเล่นไอ้ สู้ Ender Dragon น่ะ นั่นแหละคุณก็ประมาณนั้นแหละเนี่ยครับผม ทีนี้ผมต้องหา ตัวหัวหน้ามาให้เจอไม่รู้อยู่ไหน พยายาม พยายามหาอยู่ โอเคหลบแค่นั้นเอง ผมมาหาบอสไม่เจอ เออซิกแซกเลยนี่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 โอ้ยตกใจ โอ้ ได้บัฟได้บัฟปลาวานนะเออ อยู่กูวิ่งเร็วเฉยเลย คือพยายามหาฟังเสียงอยู่ น่าจะโซนนี้ปะ ปึ๊บ ไปบอกมาดิหัวหน้ามึงอยู่ไหนวะ อืม หัวหน้ามึงอยู่ไหน โอเค ผมหาหัวหน้าเจอคือ ปราสาทใต้น้ำก็ระวังอย่างหนึ่งคือหลงได้นะครับก็ ถ้าไม่จำทางมาก่อนเนี่ย ผมไม่รู้คือจริงผมก็ไม่รู้ตำแหน่งหรอกมันอยู่ไหนแหละนะครับ เอาแวะด้วยแวะตี โอเค อะไรจะหมดสเต็งหมด กินเลยครับ โอเค ถ้ายาหายใจหมดก็ช่างมันครับผมยังมีอยู่ มีพวกนี้อยู่ เอาหัวหน้ามึงมา อันนี้ทางออกเนาะจำไว้จำไว้ เพื่อกัน ติดสตาร์ดิวเฉยเลย ผมวางบล็อกไว้ นะก็ขึ้นนี่ใช่ไหม ผมว่านะ บอสมันน่าจะอยู่ คือเสียงมันอยู่แถวนี้เว้ย แต่เราหาจุดไปไม่ได้ กำลังคิดว่าต้องทุบเอาหรือเปล่าเนี่ย ที่เราวะ น่าจะเป็นลูกสมุนนะ ปึ๊บ ทำไมเหมือนเหมือนกูวนมาที่เดิมปะ คือเนี่ยก็ว่ายมาสักพักแล้วนะเนี่ย ไม่เจอทางไปต่อสักทีอ่ะ เดี๋ยวลองลองว่ายก่อนนะ แบบนี้อาจจะไม่ได้ไปแล้ว โอเค อาจจะต้องลงมาตรงนี้ปึ๊บลงมานี่ปึ๊บ แล้วก็ ลองมาฝั่งนี้ดู อ่าสักฝั่งหนึ่งก็ได้ อ่าเราว่ายสุดไปเลย ว่ายสุดเลยปึ๊บ ตรงนี้อาจจะอาจจะอาจจะยังไม่มา เอ๊ะเสียงยายาไม่หลอนดีวะ ตรงนี้ก็อ่าเจอหนึ่งละผู้ชม โอเค มา ปึ๊บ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  โอ้โหแล้วเหลี่ยมอย่างนั้นจะสู้ยังไงวะนะ อืม เฮ้ยกินแอปเปิลทอง โอเค เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ บล็อกโอเค ปึ๊บ ลบ อ่าโอเคมันตายอ่าแมกมาเนาะเออ <laughs> แล้วใครเขาสั่งเขาสอนเอาแมกมาอยู่ในนี้เนี่ย ถ้าเราชนะมันได้ก็จะมีวันสำหรับ อ่าการล่าบอสนะครับ โอ้ยลูกลูกสมุนเยอะจังวะ โอเคทางไหนไปแล้วก็เคลียร์ไปไม่ใช่มัน อยู่ก็เพิ่มมา จาก สามเป็นสี่นะ กูฮาเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืมอืมเคลียร์ไปโอเค เอาละหาตัวสุดท้ายก่อนไม่รู้อยู่ไหน หัวหน้ามึงอยู่ไหนไม่บอกไอ้น้องอืมไม่บอกหรอ เอาหัวหน้ามึงมาหัวหน้ามึงมาโอเคไม่ใช่มึงอยู่ข้างนอกนะกูไม่เอานะ เออ ข้างนอกนี่กูแย่เลยนะ มันอยู่ล่างผมปะ เอ๊ะเอา ข้างล่างเอาตันเว้ยเฮ้ย อ่ะเจอมึงแล้ว โอเคบอสอยู่บนหัวผมนะครับนี่ โอเคเช็คก่อนโอเคคาตานะพร้อม ขึ้นไปไม่ใช่มีเป็นสิบกูไม่เอานะ ลง ปึ๊บลง เอ้ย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 ลงปึ๊บโอ้ยโอเค เอ๊ะเสียงอะไร ปึ๊บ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 โอเคต้องไวนะคุณผู้ชม โอ้ เฮ้ยมึงจะตายกี่โมงเนี่ย ไม่รู้อะ โอเค กูคิดว่าหมดหรือยังฮะ มันก็ยังมีเสียงอยู่ว่ะ แสดงว่ามันยังไม่หมดแน่ๆเลย หรือ หรือว่าเสียงคือพวกนี้หรือเปล่า แต่แต่บอสมันมีสามตัวป่ะถ้าจำไม่ผิด ผมไม่มั่นใจว่าเสียงพวกนี้หรือเปล่า เอางี้ เดี๋ยวต้องรอสี่นาทีก่อนมั้งเนี่ยถ้าไม่มีบัฟแล้วก็คือหมดแล้วนะผู้ชมก็ ถือว่า mission complete สำหรับอ่าลุยปราสาทใต้น้ำนะครับเรามาเช็คสภาพเกาะตอนนี้เกาะเราเนี่ย รองเท้าก็ลดไปครึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวค่อยจบนี่ก็ต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มเอ้ยฟาร์มเวลเพิ่มมาออฟแล้วก็ไปหา netherite เนาะ แล้วก็ เดี๋ยว part หน้าไม่รู้จะไปไหนต่อดีวะ เผื่อๆก็ถ้ากินอะไรไม่ออกก็จบดีแม่งเลย ดีไหม เพราะนึกไม่ออกจะทำอะไรครับ part หน้าเพราะว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นแต่ ตันแล้วดิ อืม โอเค เอากินยาใจนะก่อน เดี๋ยวผู้ชมตอนนี้เราจะทำการนับถอยหลัง เจ้าสิ่งนี้ครับ meeting นี่ครับ ดูซิว่า ถ้าหมดแล้วเนี่ย คือบอสคือผมไม่มั่นใจตอนนี้คือเสียงอะไรเสียงการเดียนหรือเสียง น่าเสียงลูกลูกกระจอกแหละมั้ง หรือเป็นเสียงปราสาทใต้น้ำ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าบอสมันหมดหรือยัง ถ้ายังมี buff อยู่แต่ว่ายังไม่หมดสาม สองหนึ่งตึ้ม โอเค สรุปก็คือหมดแล้วนะครับก็บอสมีทั้งหมดสามตัวเนาะ โอเคนั่นก็ mission complete สำหรับปราสาทใต้น้ำนะครับผมก็หมดธุระมึงแล้วนะครับก็ กูกู bye ละ เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ enchant มันชง enchant มาเนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องนะเพราะว่า เหมือนเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยถ้าเรา off เฉยๆเนี่ยก็ตีถ้า off อย่างนี้นะแบบ off อย่างนี้เลย ตีดอกละ ลดไปสองครึ่งเนาะประมาณสองครึ่งสามครึ่งประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ enchant เลยแล้วเล่นโหมด hard เนี่ย ผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณหกดวงนะครับ โอเคก็ ไป ได้เวลากลับบ้านแล้วนะผมนะก็ โอเคเข็มทิศเราชี้ไปทางนี้ก็ไปเลย ไปกลับบ้านกันดีกว่าพวกเรากลับมาก็มืดพอดีนะครับผมก็ท้องฟ้าพระอาทิตย์ใกล้ตกก็เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะสำหรับ shader นี้เนาะ shader BSL มันนี่ไงผู้ชม frame frame มัน drop อะถ้าเล่นตัวตัว Iris ใช่ป่ะตัวที่มันประมวลผล shader ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็น OptiFine มัน ไม่มีปัญหานะผู้ชม ก็ไม่รู้ทำไมผมก็เลย ลองหาตัวอื่นดูก็ตัวนี้โอเค ไม่ได้แย่นะครับทำไมกูไม่เอารถไฟมาไว้ข้างล่างวะ <laughs> ถึงบ้านอย่างประสิทธิ์สวัสดิภาพนะครับ ไม่มีไม่มีการตุยนะครับ ถึงชุดก่อนเราจะ ลดไปครึ่งหนึ่งก็เถอะนะครับผมนะโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการลุยปราสาทใต้น้ำนะครับส่วนเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคิดอีกทีว่าจะไปทำอะไรต่อเพราะตอนนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อส่วนเรื่องไป ไอ้ Woodland ไอ้ แก๊งพวกโจรทั้งหลายเนี่ยผมอาจจะไม่ไม่ไปสำหรับซีรีส์ Minecraft นะเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจนะว่าไอ้ Woodland เนี่ยมันพวกโจรมัน damage มันแรงกันเยอะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมนะก็แล้วเจอกันใหม่ part หน้าหรือจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ